สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีผลงานเพลงสนุกๆมาฝากอีกแล้วนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ชื่อเพลงว่าเฮงเฮงรวยรวยทุกหน่วยงาน คำร้องเอกพงษ์วงโชติ ทำทำนองกองยาวไทยเดิมนะครับ น่าล้ำมากผลงานเพลงนี้ มีสร้อยมีโซ่ด้วยลองมาฟังเนื้อหาสาระกันดูนะครับ เฮงเฮงรวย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 เฮงเฮง เฮงเฮงรวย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 เฮงเฮง ให้ถูกเจ๊งเจ๊งให้เฮงปังปัง ให้ชื่อเสียงดังดังระฆังวัดหลวงพ่อรวย พ่อค้าแม่ขายขอให้รายได้มั่นคง รวยแบบตรงตรงคู่รักก็ให้ลงตัวชาวไร่ชาวนาได้ผลกำไรแบบชัวชัว พวกนักลงทุนเล่นหุ้นรวยอย่างรัวรัว ให้ได้กำไรเกินเท่าตัว ให้ได้กำไรเกินเท่าตัวได้เป็นเจ้าสัวพันล้าน เฮงเฮงรวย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 เฮงเฮง เฮงเฮงรวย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 เฮงเฮง ให้ถูกเจ๊งเจ๊ง ให้เฮงปังปังให้ชื่อเสียงดังดังระฆังวัดหลวงพ่อรวย หนุ่มสาวโรงงานให้เบิกบานการงานดีรถเมล์แท็กซี่ให้ได้ได้ดีวันละหมื่น ข้าราชการทุกหน่วยงานรวยราบรื่น นักร้องนักดนตรีให้มีงานแสดงกันทุกคืน เงินเดือนขึ้นเป็นหลักหมื่น เงินเดือนขึ้นเป็นหลักหมื่นให้สุขสดชื่นทุกวงการ เฮงเฮงรวยรวย รวยรวยเฮงเฮง เฮงเฮงรวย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 เฮงเฮง ให้ถูกเจ๊งเจ๊ง ให้เฮงปังปัง ให้ชื่อเสียงดังดังระฆังวัดหลวงพ่อรวย คุณหมอพยาบาลพนักงานขายออนไลน์ให้รวยไวๆคนป่วยคนไข้ให้หาย ก่อสร้างคนจนคนขับวินมอเตอร์ไซค์ขอให้ร่ำรวยโชคหนุนบุญช่วยตลอดไปให้ถูกรางวัลใหญ่ๆ ให้ถูกรางวัลใหญ่ๆ เศรษฐีคนใหม่ขอให้เป็นคุณ เฮงเฮงรวยรวย รวยรวยเฮงเฮง เฮงเฮงรวยรวย รวยรวยเฮงเฮง ให้ถูกเจ๋งเจ๋ง ให้เฮงปังปัง ให้ชื่อเสียงดัง ดังระฆังวัดหลวงพ่อรวย เฮงเฮงรวยรวย รวยรวยเฮงเฮง เฮงเฮงรวยรวย รวยรวยเฮงเฮง